ร้านบะหมี่ประกาศจ่ายค่าแรงขั้นต่ำ 600 และเผยเหตุผล เรียกได้ว่าหลังจากที่ผู้ใช้บัญชี TikTok ชื่อ ป๊อป_ไร่ทงทงมิวสิกได้มีการโพสต์ภาพร้านบะหมี่แห่งนี้ที่ขึ้นป้ายหน้าร้านว่า บะหมี่เกี๊ยวเย่หลิวอยุธยาพร้อมจ่ายค่าแรงขั้นต่ำวันละ 600 บาทภายในปี 2570 ซึ่งผู้โพสต์ก็คือเจ้าของร้านดังกล่าว ซึ่งเป็นค่าแรงตามนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงอยู่ในขณะนี้ ผู้โพสต์เคยระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่าร้านเราพร้อมจ่ายค่าแรงวันละ 600 บาทต่อวัน ค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าค่าวัตถุดิบแสนแพงเราก็ยังจ่ายได้แล้วทำไมเราจะจ่ายค่าแรงแพงๆบ้างไม่ได้หรอ น้ำมันขึ้นค่าไฟขึ้นเคยถามเราบ้างไหมว่าเราจ่ายไหวไหม ผู้โพสต์เคยระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่าร้านเราพร้อมจ่ายค่าแรงวันละ 600 บาทต่อวัน ค่าน้ำมันค่าไฟฟ้า ค่าวัตถุดิบแสนแพงเราก็ยังจ่ายได้ แล้วทำไมเราจะจ่ายค่าแรงแพงๆบ้างไม่ได้หรอ น้ำมันขึ้นค่าไฟขึ้นเคยถามเราบ้างไหมว่าเราจ่ายไหวไหม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ